ตัวนี้ไปพอร์ต COM พอร์ต COM ไม่ว่าหนึ่งหรือสองแต่วงจรจะแยกนะ จะแยกระหว่างพอร์ตหนึ่งกับพอร์ตสอง แต่วงจรทั้งสองพอร์ตทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะ
กัน
นะครับ
แต่ว่ามี ไอ ดี ไม่เหมือนกัน
จากพอร์ตนะครับ ก็จะไปยัง ไอ ซี อาร์ เอส สองสามสอง จาก เอ สองสามสองถึงจะไปยัง Super ไอ โอ แต่ Super ไอ โอ ก็จะไปยัง Bridge คราวนี้ให้เราดูนะครับจากพอร์ต นะครับ ตรงนี้จะมีอุปกรณ์ส่วนประกอบอยู่ก็คือตัว C ที่เป็น C damp นะ พอร์ตเก้าเส้นแต่ตรงนี้จะใช้แค่แปดเส้น นะ แปดเส้นก็จะใช้ C damp แปดตัว มันแพ็กเกจสี่ตัวสอง สองแพ็กเกจนะก็จะใส่ C damp ไว้แต่ละเส้น นะจาก C damp ตรงนี้ จุดนี้ก็จะไปยังส่วนของ ไอ ซี อาร์ เอส สองสามสอง นะ เป็น ไอ ซี สิบขาส่วนมากจะใช้เบอร์ จี ดี เจ็ดห้าสองสามสอง นะครับอันนี้คือเบอร์มาตรฐานแต่ก็จะมีบริษัทอื่นซึ่งผลิตออกมาที่เป็นชิปเบอร์ชนิดเดียวกันแต่ปั๊มมาคนละเบอร์ อ่าฮะ จาก จี ดี เจ็ดห้าสองสามสองก็จะไปยัง Super ไอ โอ ส่วนตัวนี้จะมีไฟเข้ามาเลี้ยงสิบสองโวลต์ ทีนี้เวลามันเสียนะครับพอร์ต COM เสีย ส่วนใหญ่นะครับเบื้องต้นเลยก็คือตัว ไอ ซี จี ดี เจ็ดห้าสองสามสอง ตัวนี้เสียเอง นะครับกับส่วนที่เป็น C damp อันนี้ก็บ่อยสุดเหมือนกัน วิธีทดสอบ ให้ยกออกมาวางข้างนอกก่อน นะถอด C damp ทุกตัวออกแล้วก็ลองทดสอบดูว่าถ้าถอด C damp แล้วระบบใช้ได้
ยกสีดำออก
เปลี่ยน C damp ตัวใหม่กลับเข้าไปแทน แต่ถ้าถอด C damp แล้วไม่ได้นั่นก็คืออยู่ที่ตัวนี้แหละ เพราะจุดเสียมันจะมีอยู่แค่นี้น้อยครั้งที่จะมาถึง Super ไอ โอ
เจ็ดห้าสองสามสอง
จี ดี เจ็ดห้าสองสามสอง เดี๋ยวเราต้องเอาบอร์ดจริงๆมาเทียบดูว่าแต่ละตำแหน่งที่ เรียนตรงนี้มันอยู่ตรงไหนบ้าง
เออมันเบอร์นี้เยอะที่สุดใช่ไหมครับอาจารย์
เบอร์นี้เยอะสุดเป็นเบอร์มาตรฐาน
แล้วมีเก้าเส้นจะใช้จริงแค่แปดเส้น
แปดเส้น
ผ่าน
ไอ ซี ก็มีด้านละสิบขา
ใช่สี่ขา
เดี๋ยวจะให้ดูวงจรจริง
ไฟไฟเข้าสิบสองโวลต์
ไฟเข้า สิบสอง โวลต์
ไฟเข้าสิบสอง
วงจรจริงแจกไปแล้วแต่เดี๋ยวจะให้ดูทีหลัง